ช่วงนี้มีคนแบบ จบชีวิตตัวเองนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่า มันเป็นปัญหา เรื่องทางโลกอะไรแบบเนี้ย ซึ่งบางคนยังอายุไม่เยอะเลย ผมรู้สึกว่า ใครก็ตามนะที่กำลัง ท้อแท้กับชีวิตหรือแบบ ไม่เอาแล้วชีวิตเนี้ย ลองเอาอีกอึดใจเดียวครับ อึดใจเดียวเลย ลองมาศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้าแบบจริงจังเลย ถ้าคุณเบื่อชีวิตแบบบนโลกแล้ว เบื่อความวุ่นวาย เรื่องสังคมทางโลก เรื่องการเงิน เรื่องทุกๆอย่าง ถ้าเกิดคุณคิดจะจบชีวิตตัวเอง หยุดก่อน ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าเลย มา ถ้าทางโลกมันไปไม่ได้ ก็ไปมันทางธรรมเลย มาศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้าเลย ผมว่าคุ้มกว่า แล้วคุณจะได้เจอความสุขที่แท้จริง ที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นประสบการณ์จริงของตัวผมนะครับ ซึ่ง ในเมื่อก่อนนะผมก็ เบื่อชีวิตแบบเนี้ย ไม่รู้จะมีชีวิตเพื่อจุดหมายอะไร ใช้ชีวิตไป หาเงินมีนู่นมีนี่แล้วเพื่ออะไร จนมาจนผมเนี่ยมาเจอคำสอนพระพุทธเจ้า เราได้รู้ว่าโอ้พระพุทธเจ้าท่านสอนแบบนี้แบบนี้แบบนี้ทุกคนไปศึกษาเลยครับ ศึกษากับตัวเองเราจะรู้ว่าความสุขจริงๆเนี่ย มันอยู่กับเราตลอด ความสุขที่เป็นนิรันดร์ความสุขที่พระเจ้าท่านบอกว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี สุขในทางธรรมะคุณไม่ต้องลงทุนไม่ต้องปวดหัวกับใครทั้งสิ้น ชีวิตขึ้นอยู่กับใจของเราเอง เนาะอยากให้ทุกคนช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปนะครับใครที่กำลังหมดหวังท้อแท้เบื่อชีวิตอยากจะแบบ จบชีวิตตัวเองเนี่ยอย่าพึ่งมาศึกษาคำสอนพระเจ้าก่อนเชื่อผมผมพูดด้วยหัวใจเลยว่าเมื่อคุณได้ศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วนำไปศึกษา เนี่ยปุ๊บแล้วก็ปฏิบัติแล้วเนี่ยคุณจะพบความสุขที่แท้จริงแล้ว โลกนี้มันจะเต็มไปด้วย สิ่งที่สวยงามครับแล้วเราจะมีความสุขจริงๆ